สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันครับกับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัว E สองร้อย Coupe ตัว AMG นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ซี จี ไอ ด้วยครับ ลูกค้าได้ได้รถสปอร์ตในราคาโปรโมชั่นนะครับ คันนี้เราตั้งขายถูกมากๆ ถูกกว่าท้องตลาดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดแต่ง AMG นะครับ ไฟหน้าเป็น Intelligent Light นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light แบบนี้ ตัวนี้เป็นโฉม Facelift แล้วนะครับ ไฟก็จะเป็นแบบใหม่แบบนี้ Facelift นะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมตาดาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นสายเนี่ยตกแต่งมาสวยนะครับ มีโครเมียมตรงกันชนด้านหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน เดี๋ยวเรามาชม ด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว AMG แน่นอนครับ มาพร้อมกับเบาะสปอร์ตสีแดงแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัย AMG Multifunction นะครับ แล้วก็มีตัวหลังคา Panoramic Sunroof ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาที่สามารถเปิดได้นะครับ นอกจากว่าจะได้ชุดแต่ง AMG อย่างเงี้ย พวงมาลัยเป็น Multifunction แล้วก็ยังได้ปุ่ม Push Start มาด้วย แล้วก็ระบบเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่พัน โลครับผมแล้วที่สำคัญระบบการปลอดภัยเนี่ยใส่มาให้เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องกล้องมองการถอย แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลังครับผมคันนี้ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวด้านหลังเป็นตัวไฟท้ายแบบใหม่แล้วครับผมตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่าเออตัวนี้มันเป็นตัว facelift มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แบบนี้เลย มีกล้องถอยแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระให้มานะครับ แล้วก็มียางอะไหล่มาด้วยนะคันนี้ครับผมมียางอะไหล่อุปกรณ์ครบเลย สามารถที่จะพับเบาะโดยสารได้ครับผมบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ ใหม่สวยพร้อมใช้เลยครับรถไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าตัวชุดแต่งก็จะมาเป็นตัวแม็กตาดาวแบบนี้ด้วยเป็นแม็กชุดแต่ง AMG ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงเปิดขึ้นมาเนี่ยรถเรียบร้อยมากๆ คือตอนนี้คือเรายังไม่ได้ทำความสะอาด แต่เมื่อก่อนลูกค้าจะส่งมอบ เราจะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น รถ คันนี้สามารถซื้อสดได้ไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจรีบติดต่อน้องแฟรงค์มาได้เลยด่วนๆนะครับ ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม หรือว่าจะ add ไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับที่ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.